สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาวิ่งล่างกันนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสามนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ก็สูตรนี้ก็ใช้สำหรับเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ก็สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ล่าสุดนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม นะคะ ตัวที่ออก สูตรที่เราได้เราอ่าได้ เจ็ดหนึ่งสาม นะคะ ตัวนี้ของเลขเด่นของวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม ได้ เจ็ดหนึ่งสาม ส่วนตัวที่ออกก็คือ เจ็ดเจ็ด นะคะ ปรากฏว่าอ่าเลขเจ็ดมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ มาเป็นคู่นะคะ อันนี้มาเป็นคู่ เราอาจจะพลาดไปไม่ถูก เพราะว่าเรามองไม่ได้สนใจเลขเจ็ดเลย เพราะมันมาแค่สูตรเดียวตัวเดียวนะคะ สุดท้ายมันก็มาทั้งสองหลักนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะคะ แล้วเราจะมาทำเริ่มต้นคิดคำนวณสูตรนี้ใหม่อีกทีหนึ่งว่ามันจะยังเดินต่อได้ไหมนะคะ สูตรนี้เริ่มดูสถิติย้อนหลังมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ สิบหก เมษายน หกสอง นะคะ มันก็เดินเดินหยุดหยุดมาตลอดนะคะ มันก็เดินเดินหยุดหยุดมานะคะ มาสามงวดหยุดไปสองงวดนะคะ แล้วก็มาต่อ แล้วก็แล้วก็หยุดต่อสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นล่าสุดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนมา มันก็มาเรื่อยๆต่อเนื่องนะคะ แปดงวด เก้างวด แล้วมันก็ไม่หยุดเลยนะคะ สุดท้ายมาลงที่หลักสิบนะคะ หลักสิบเจ็ดงวดรวดนะคะ แล้วก็เท่าที่ผ่านมามันก็จะมีทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะคะ มาได้ทั้งสองหลักนะคะ หลักเลขล่างหลักหน่วยหลักสิบ ก็บางครั้งก็มาเป็นคู่นะคะ ก็มาคู่หลายครั้งนะคะ เก้าเจ็ด อันนี้ก็มาคู่นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มาหลักคู่เหมือนกันนะคะ อย่างงวดนี้ก็มาเจ็ดหนึ่งคู่ แล้วก็งวดนี้ก็มาแปดแปดคู่นะคะ งวดสองศูนย์นี้ก็มาคู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งงวดล่าสุดก็มาคู่เพราะมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ อ่า ทีนี้ล่าสุดเจ็ดงวดรวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม เป็นงวดที่เจ็ดนะคะ ก็มาในหลักสิบและหลักหน่วยคู่แล้วนะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมีเมษายน หกสาม นั้นมันจะมาในหลัก สิบได้อีกเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันจะมาหลักหน่วยหรือมันจะไม่มาสักหลักเลยอันนี้ดิฉันก็ตอบไม่ได้จริงๆนะคะว่ามันจะมาไหมนะคะเพราะว่าทุกอย่างพูดตามสถิติเดิมนะคะเอาสถิติที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาวิเคราะห์แล้วก็มาคำนวณให้ดูนะคะต่อไปในอนาคตไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาได้อีกไหมค่ะก็เราเริ่มต้นคำนวณนะคะสำหรับคนที่เคยดูแล้วก็ถ้าจะดูอีกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยได้ดูก็นี่ดิฉันจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะว่าความเป็นมาของตัวเลขมันได้มายังไงจากไหนนะคะไม่ได้จับมาอยู่ดีๆก็ไม่ได้จับมาใส่เลยนะคะก็ได้มาจากการคำนวณจากสูตรจากสถิติที่ผ่านมานะคะเราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะคะตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสองนะคะเริ่มสูตรนะคะสูตรของเราก็คือเอาหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะอย่างเช่นสูตรนี้นะคะสี่บวกศูนย์ได้สี่บวกสี่ได้แปดนะคะได้แปดหลังจากเราได้ผลลัพธ์มาแล้วเราก็จะมาบวกค่าคงที่กับสี่นะคะแปดบวกสี่ได้สิบสองก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสองนะคะหลังจากนั้นก็บวกค่าคงที่อีกสองนะคะสองบวกสองได้สี่นะคะเราก็จะได้เลขเด่นมาก็คือแปด สอง สี่นะคะแปด สอง สี่จะเป็นเลขวิ่งนะคะเป็นเลขวิ่งของเลขล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสองนะคะก็ไปดูว่าเลขล่างของวันที่หนึ่งธันวาคมหกสองเลขที่ออกคือแปด หนึ่งตัวที่เราคำนวณได้ก็มีแปดมาอย่างนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะนะคะสำหรับสูตรมันก็จะเป็นมาเช่นนี้นะคะต่อไปเราก็จะคำนวณหาว่าเลขวิ่งของงวดถัดไปคืออะไรเราก็ใช้สูตรเดิมอีกเหมือนเดิมนะคะก็หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสามเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามนะคะสามบวกค่าคงที่สี่ก็คือสามบวกสี่เป็นเจ็ดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็บวกค่าคงที่อีกสองนะคะก็เป็นเก้า เจ็ดบวกสองได้เก้านะคะเราก็จะได้เลขวิ่งมาสาม เจ็ด เก้าไปดูกันว่าค่ะว่าวันที่สิบหกธันวาคมหกสองเลขล่างที่ออกคืออันนี้เป็นสูตรวิ่งล่างนะคะเก้า เจ็ดซึ่งตัวที่เราคำนวณได้มีทั้งเจ็ดและเก้ามาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะเห็นไหมคะอันนี้มาทั้งสิบหน่วยนะคะสูตรนี้ ต่อไปสูตรเราก็จะหาคำนวณหาอีกทีหนึ่งนะคะว่า มันยังจะเดินต่อได้ไหมนะคะเราจะหาเลขวิ่งของวันที่สามสิบธันวาคมหกสองนะคะสามสิบธันวาคมหกสองก็สูตรเดิมนะคะเป็นหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองเป็นสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่เราก็เอาเฉพาะ หลักหน่วยมานะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ขออภัยขออภัยค่ะก็เป็นสี่นะคะสี่บวกค่าคงที่สี่ก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกค่าคงที่สองก็เป็นสิบเอาเฉพาะหลัก หน่วยมาก็คือศูนย์นะคะ เลขที่เราคำนวณได้ สี่แปดศูนย์นะคะสี่แปดศูนย์จะเป็นเลขวิ่งของ เลขล่าง วันที่สามสิบธันวาคมหกสองนะคะก็ไปดูว่าสามสิบธันวาคมหกสองนั้น เลขล่างออกแปดหนึ่งตัวที่เราคำนวณได้ก็คือมีแปดมานะคะ มีแปดมา เห็นไหมคะอันนี้ก็มาในหลักสิบนะคะเป็นหลักสิบงวดที่สามแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะคำนวณหาเลขวิ่งล่างงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสามอีกนะคะว่ามันจะได้ตัวไหนก็ใช้สูตรเดิมหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งและก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะแปดบวกสองได้สิบบวกศูนย์ได้สิบนะคะก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์นะคะศูนย์บวกค่าคงที่ สี่ก็ได้สี่นะคะ สี่บวกค่าคงที่สองก็ได้หกนะคะ เราก็จะได้ศูนย์ สี่ หกเป็นเลขวิ่งของเลขล่างงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสามนะคะก็ไปดูว่าสิบเจ็ดมกราคมหกสามนั้นเลขล่างที่ออกคือ หกแปดนะคะตัวที่เราคำนวณได้ก็คือมีหกนะคะ มีหกมาในหลักสิบนะคะ อ่าก็เป็นหลักสิบงวดที่สี่แล้วนะคะถูกหลักสิบงวดที่สี่ คือมันสูตรนี้มันก็เดินดีต่อเนื่องมานะคะเราก็หวังว่างวดที่ วันที่หนึ่งเมษายนหกสามนั้นมันจะเดินต่อได้อีกนะคะ อ่าทีนี้ วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม เลขวิ่งจะคืออะไรเราก็ใช้สูตรเดิมนะคะหลักสิบของสามตัว หน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่นะคะ สี่บวกค่าคงที่สี่ก็ได้เป็นแปดนะคะ แปดบวกค่าคงที่สองก็ได้เป็นสิบนะคะก็เป็นสี่แปดศูนย์เป็นเลขวิ่งของเลขล่างงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามไปดูกันค่ะหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเลขล่างที่ออกคือศูนย์หกนะคะตัวที่เราคำนวณได้เลขวิ่งก็มีศูนย์นะคะมาในหลักสิบอีกแล้วนะคะ มาในหลักสิบงวดที่ห้าแล้วนะคะ อันนี้ ระยะนี้เป็นระยะของหลักสิบนะคะวิ่งหลักสิบมาเรื่อยๆนะคะไม่ยังไม่หยุดนะคะห้างวดแล้วต่อไปงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามเราก็มาดูต่อกันว่ามันยังจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วย หลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้ สิบเก้านะคะก็เป็นเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเก้านะคะ เก้าบวกค่าคงที่สี่ก็คือสาม สิบสามนะคะก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามนะคะ อ่าทีนี้สามบวกค่าคงที่สองก็เป็นห้านะคะ เก้าสามห้าเป็นเลข วิ่งของ เลขล่างสองตัวล่างวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนะคะจะมาในหลักสิบอีกเหมือนเดิมไหมนะคะก็ไปดูว่าเก้าสามห้าจะมาในหลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามเลขล่างที่ออกคือเก้าสี่ เก้าสี่นะคะตัวที่เราคำนวณได้ก็มีเก้านะคะเป็นเก้ามาในหลักสิบอีกแล้วเป็นงวด งวดที่เท่าไหร่เนี่ย งวดที่หกแล้วนะคะงวดที่หกแล้วต่อไปงวดที่เจ็ดนะคะเราก็มาคำนวณกันอีกครั้งนะคะว่ามันยังจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะ งวดที่เจ็ดนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมนะคะสามตัวหน้าครั้งที่สองหลักสิบนะคะก็บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งและก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้านะคะก็เก้าก็เหมือนเดิมนะคะเก้าบวกค่าคงที่สี่ได้เท่ากับสิบสามเอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะก็สาม สามบวกค่าคงที่สองก็คือได้ห้านะคะ เก้า สาม ห้าจะเป็นเลขวิ่งของเลขล่างงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามนะคะจะมาในหลักสิบอีกหรือไม่หรือจะมาในหลักหน่วยหรือจะไม่มานะคะ ได้หกงวดแล้วต่อไปงวดที่เจ็ดจะมาในหลักอะไรนะคะไปดูวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามเลขล่างที่ออกคือเก้าแปดนะคะเก้าแปดตัวที่เราคำนวณได้ก็มีเก้านะคะ มีเก้านะคะ เป็นงวด ที่ เจ็ดนะคะ สำหรับ สำหรับ หลักสิบนะคะ ทีนี้ต่อไปงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสามงวดที่ผ่านมาหมาดๆนะคะเพิ่งออกไปนะคะล่าสุดนะคะว่า เราจะได้เลขวิ่งตัวไหนนะคะก็ใช้สูตรเดิมนะคะหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกค่าคงที่สี่ได้สิบเอ็ดก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมา อ่าหนึ่งบวกค่าคงที่สองก็ได้สามนะคะ เจ็ดหนึ่งสามเป็นเลขวิ่งของเลขสองตัวล่างงวดวันที่สิบเอ็ดอ่าสิบหกมีนาคมหกสามนะคะก็ไปดูสิบหกมีนาคมหกสาม เลขเจ็ดหนึ่งสามจะมาในหลักสิบเหมือนเดิมไหมนะคะหรือว่าจะมาในหลักหน่วยหรือจะมาในหลักไหนหรือจะไม่มาเลยนะคะ เจ็ดงวดรวดแล้วนะคะงวดที่แปดต่อไปจะมาได้ไหมนะคะ อ่ะวันที่สิบหกมีนาคมหกสามเลขที่ออกคือเจ็ดเจ็ดนะคะตัวที่มาก็คือเจ็ดมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะอันนี้มาคู่เพราะเป็นเป็นเลขเบิ้ลนะคะ นี่เข้ามาหลักหลักสิบหลักหน่วยแล้วทีนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสาม มันจะยังคงมาในหลักสิบเหมือนเดิมไหมเป็นงวดที่เก้าหรือไม่หรือจะมาในหลักหน่วยเพราะงวดนี้มาทั้งสิบและหน่วยนะคะ มันจะมาในหลัก ไหนหรือว่าจะไม่มาหรือจะหลุดไปแล้วนะคะหรือมันจะพักเหมือนกับ งวดก่อนๆที่ผ่านมานะคะหลังจากมันเดินยาวมาเราก็ภาวนาขอให้มันมาต่อนะคะมาต่อจะมาในหลักไหนก็ได้นะคะหลักหน่วยหรือหลักสิบก็ได้แต่ถ้ามันมาในหลักสิบก็ดีนะคะ ทีนี้ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะยังคงมาไหมสูตรนี้ได้เลขวิ่งอะไรนะคะ วันที่สิบหกมีนาคมหกสาม สามตัวหน้าครั้งที่สองหลักสิบคือห้านะคะ ห้าบวกหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่ หนึ่งคือหกนะคะห้าบวกหกได้สิบเอ็ดแล้วก็ไปบวกกับหลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะสิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้านะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้านะคะ ห้าบวกค่าคงที่ ห้าบวกค่าคงที่สี่ก็ได้เก้านะคะ เก้าบวกค่าคงที่สอง ก็ได้สิบเอ็ดนะคะก็เอาเฉพาะ หลัก หน่วยมา ห้า เก้า หนึ่งนะคะห้า เก้า หนึ่งตัวไหนนะคะตัวไหนจะมาในหลักสิบหรือหลักหน่วยในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม นะคะ เรามาลุ้น ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่ง สูตรนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แนวทางก็คือแนวทางซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกจริงหรือไม่ ทุกอย่างพูดไปตามสถิติที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำกัน โอกาสภายข้างหน้า อนาคตข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ซ้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่มีใครตอบได้จะมาหรือไม่มาทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสไปต่อได้เสมอนะคะ เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้คิดตามไปด้วยว่าโอกาสที่จะมามันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกสูตรมีโอกาสไปต่อและหยุด ได้เท่าๆกันเสมอนะคะสำหรับสูตรนี้วิ่งล่าง นะคะ แปดงวดนะคะ แปดงวดรวดสำหรับหลักสิบที่มาติดต่อกันนะคะ มาต่อเนื่อง แปด งวดรวด แต่ก็มีโอกาสมาในหลักหน่วยได้เช่นกันนะคะ หรือจะมาตีคู่เลยก็ได้ทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบก็มีโอกาสได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆขอให้ โชคดีนะคะสำหรับวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ แล้วก็ให้เที่ยวให้สนุกนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ